เอาละสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN เช่นเคยนะครับซึ่งก็ไม่ได้อัดคลิปมากี่อาทิตย์แล้ววะสองสามอาทิตย์นี่แหละเนาะก็มี Banlist ใหม่มาแล้วก็ปรับใช้วันที่เก้ามกราเลยเนาะก็ต้นปีเลยนั่นเองเนาะไปปีหน้าเลยนะก็ หลังจากนี้ก็จะยังไม่มี Banlist นะในช่วงในช่วงนี้นะที่คลิปลงเนาะอืมก็มีทั้งปรับ skill แล้วก็ปรับการ์ดด้วยก็ไปดูการ์ดกันก่อนเนาะ ซึ่งปรับวันที่เก้ามกราปียี่สิบหกเนาะสองพันยี่สิบหกเนาะก็ ปรับออกมาเหมือนจะแบนพวก ยิง life point เป็นส่วนใหญ่นะก็อย่างเช่น ใบเนี้ย ที่คนเขาสรรหากันมาเล่นเนาะกับสังเวยหนึ่งตัวยิงพันหนึ่ง นั่นแหละอืมเขาเอามายิง life point นะสับใบนี้แล้วก็ ปรับไปเลย เหลือหนึ่ง ข้อหาคนเอามาเล่นเยอะ เนาะ แล้วก็นี่ก็อีกฝั่งอะไรเนี่ย โชว์มือเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ อ๋อโชว์มืออันนี้คือมันทำให้ skill มัน bug เว้ยแต่ไอ้พวก skill ที่โชว์แล้วก็ search นู่นนี่มันโชว์อยู่แล้วมันก็เลยโชว์ต่อไปได้เออเขาไม่มัน bug เนาะ ก็เลย limit หนึ่งไอ้นี้ด้วย ไอ้ที่บอกว่า อีกฝั่งต้องโชว์มือ เออก็โดน limit หนึ่งกันหมดเลยไอ้นี้ก็ สุ่มรีมูฟการ์ดอีกฝั่ง จากมือ อย่างเนี้ยอืม เนี่ยเมื่อการ์ดเปลี่ยนไปต้าโจมตี take สามพันเนี่ยเออโดนหมดเลยนะไอ้พวกนี้นะก็ ไม่พูดเยอะเพราะว่า พี่โคเขาอยากให้ไอ้พวกเนี้ยมันหายไปเว้ย ไอ้พวก deck first turn kill ยิง life point เนี่ยมันอยากให้หายไปเว้ยเขาก็เลยแบบ เออมันต้องเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกหน่อยเออเขาก็เลยแบบนี่ไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วคือแบบแบนฉ่ำมาบอกเลยครั้งนี้คือน้อยนะอืม ต่อมา limit สองก็เป็น กูรูดักโวนะใบนี้ก็ คือมันเอามาเล่นกับพวกยืนมอนเนาะก็วันนี้บอกว่าเมื่อลงสุสานก็สเปรย์ จากหลุมไปให้ฝั่งในภาคใต้ป้องกันได้เนาะอืมก็ เนี่ย มันให้ฝั่งเนี่ยแล้วไอ้ฝั่งก็ทำอะไรสักอย่างนึงแหละเออเนาะแล้วก็อย่างช้างวันนี้ก็ยิง สองพัน เนาะ อืม ก็ limit สองไปเนาะก็รอดูว่ามันจะ limit กว่านี้ไหมเนาะหลัง หลังไอ้นี่สักพักหนึ่งอ่ะน่าจะเดือนหน้าเลยอ่ะกว่าจะมีนะอืม แล้วก็ ปลด limit แท็กคิออต คือเขาให้มาใบเดียวใช่ป่ะใบเนี้ยแล้ววัน limit สามเว้ยเขาไม่มันชนกับพวกสามัญใบอื่นเขาเลยปลดมาให้นะให้ deck มัน ใส่สามัญอื่นได้มากเนาะอืมแล้วก็ดากูนิตี้ที่มาปุ๊บก็ limit สามไปเลยนะวันนี้ก็ปลดมาให้นะเพราะว่าดากูนิตี้มัน ตอนนี้มันไม่ได้เก่งมากเนาะถึงของเสริมมันจะมาเยอะแล้วเถอะมันก็ไม่ได้เก่ง ขนาดนั้นเขาเลยปลดมาให้เนาะคือเขา คือตอนเข้ามามันแบน limit สามมาเลยเว้ยตอนเข้ามาใหม่ๆอ่ะ แล้วเขาคิดว่าเฮ้ยมีใบนี้ เก่งเกินต้อง limit สามไว้ก่อนสรุป ง่อย ไม่มีใครเล่นเลยนากูริตี้ก็ปลดมาให้เพื่อให้คนอื่นได้เล่นนะจ๊ะ ส่วนไฮสปีดลอยสปีดลอยตอนนี้ก็ เฉยๆป่ะคือผมไม่ได้เห็นสปีดลอยมาสักพักหนึ่งแล้วอะ หลังจาก limit ไปเขาให้มันแบบใส่สามัญไม่ได้เออเขาก็ ปลด limit ไปนี้ซะก็ปลดมาให้เรียบร้อยเนาะสำหรับปืน ปืนซิงโคจูเนอร์เนาะอืม ต่อมาในฝั่ง Last Duel เนาะก็ไม่พูดเยอะ ใบนี้ limit หนึ่งเพราะว่ายิงเคลียร์พลังเก่งเกินเคลียร์ได้ด้วยจัวหนึ่งเก่งใบนี้อืม แล้วก็ใบนี้ก็ นี่ทำลาย ทำลายมอนตั้งป้องกันได้ก็เพิ่มความโจมตีพันหนึ่ง ได้เรื่อยๆ ไม่ได้เรื่อยๆก็มันเก่ง stat ตั้งสามพันสามนะครับมันเพิ่มได้ใบนี้ก็ limit เพราะว่า deck ไอ้ Music Princess มันเก่งเกินเขาเลย limit ใบนี้ให้มันรีได้น้อยลงเนาะอืมก็ผมไม่ได้เล่นฝันละเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้มาก เนาะอันนี้ limit ทีแรกมัน limit หนึ่งใบนี้ก็ปลดมาเป็น limit สองให้ deck มันเก่งขึ้นเนาะอืม ส่วนที่เหลืออันนี้เป็นพวก แบบ พวกแบบ maximum summon เนาะที่เขา limit สามกันเพราะว่าทำไมก็ไม่รู้ ไม่ให้ใส่สามัญเลยตอนนั้นก็ปลดมาให้ใส่สามัญเนาะ แล้วก็ไซเบอร์ปลดมาให้ deck มันเก่งขึ้นเออคือปรับเยอะมากไซเบอร์ฝั่งนั้นเนี่ยคือไม่รู้จะปรับเยอะอะไรนักหนา <laughs> ก็ปรับให้มันเก่งขึ้นแล้วก็ อันนี้ให้ deck มัน เล่นง่ายขึ้นเออก็ดีแล้ว ประมาณนี้สำหรับฝั่งรัฐแล้วก็ไม่ขอไปพูดเยอะเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ฝั่งรัฐส่วนใหญ่เนาะก็ ไปดูฝั่ง skill ดีกว่า skill เยอะดูดิดูนะ ฟูมเยอะมากแล้วก็ฝั่งรัฐ ปรับสองอันประมาณนี้แล้วก็ skill แรก skill แรกคือเหมือนจะ nerf นะ skill แรกเนาะเพราะว่า ก่อนหน้านี้คือใช้กับดักจับมือได้หนึ่งใบ ได้เลยนะคืออันนี้คือ บอกว่าใช้กับดักจับมือได้แต่อีกฝั่งไม่รับ damage effect จนจบ ต้องบอกว่าอีกฝั่งไม่รับ effect damage จนจบ duel เลยนะก็หมายความว่าคุณจะใช้กับดัก โอ ที เค อะไรพวกนี้ไม่ได้แล้ว แบบกับดักยิง life point นู่นนี่นั่นเนี้ยก็จะไม่โดนแล้วนะก็ ประมาณนี้สับ skill นี้คือ กัน โอ ที เค เลยนะ กันพวก กับดักยิง life point ประมาณนี้นะ ใช่ไหม เอ่อ you take no effect damage อ๋อ ไม่ใช่กับดักยิง life point แค่ทุกอย่างที่ life point คือไม่รับเลย ต้องได้รับจากการตี ตรงๆ ซึ่งๆหน้านะสำหรับ skill นี้นะใครอยากเล่นนะนะ อืม ก็ สมควร อืม ต่อมา Light Speed อันนี้คือ fix ว่าใช้ skill ได้สองอย่างในหนึ่ง turn ได้แล้ว คือก่อนหน้านี้มันใช้แค่อย่างละอัน ใช้ skill หนึ่งได้แล้ว แต่ skill สอง ใช้ไม่ได้ ประมาณนี้นะ อืม ใช่ป่าวเขาอ่านให้ก่อนนะ อืม ใช่ใช่ใช่ คือมัน fix เลยเนาะ คือก่อนหน้านี้มันใช้ สองอันต่อหนึ่ง turn ไม่ได้ อันนี้คือใช้ได้สองอันต่อหนึ่ง turn ได้เนาะอืม หลักๆก็จะส่วนใหญ่ก็จะปรับประมาณนี้หมดเลยนะไอ้ skill น้ำ magic ไอ้พวกนี้ที่สองครั้ง duel ใช้ได้หนึ่ง turn ได้แล้วนะ ก็ปรับได้หมดเลยนะ อันนี้ก็ปรับ บูอายก็ปรับ อันนี้ก็ปรับปรับหมดเลยนะไอ้พวกแบบ Fairy Blue Eye Third Eye Destiny เนี่ยก็ปรับให้มันใช้ skill ได้สองอย่างในหนึ่ง duel ได้เนาะอืม อันนี้สปิริตก็ปรับเห็นไหมปรับหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ของวิกเตอร์ก็ปรับเหมือนกันเนาะไอ ของลำ อืม เวอร์มิเลียน ปรับหมด แล้วก็อันนี้อันนี้แตกต่างอันนี้แตกต่างแล้วอันนี้เป็น แล้วก็มาสเตอร์ไนเนาะที่ก่อนหน้านี้ต้อง นำ White Ultimate Dragon จาก Extra Deck ลง ตามป้องกันนี้เป็นจากนอก deck ได้แล้วนะจ๊ะ อืม แล้วก็ปรับให้เป็นสองครั้งต่อ duel ด้วยเนาะ ก็ ก็เรียก Blue Ultimate ได้ง่ายขึ้นนะเออ เรียกได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ อันนี้ เป็น skill ของเทพลามั้ง Metal Reflex Slam อันนี้เป็นจั่วสอง อันนี้จั่วหนึ่ง ก็ปรับให้มันจั่วได้มากขึ้นเนาะ ต่อมาอันนี้ไฮไลท์อันนี้ไฮไลท์เลย อันนี้ไฮไลท์เนาะ ก็มีคังโกะเนาะก็ปรับ มาเนาะเพราะก่อนหน้านี้มันบอกว่าไม่สามารถเชิญ monster จาก Extra Deck ได้เลย นอกจากมันโจมตีสามพันหรือน้อยกว่า ยกเว้นมีคังโกะ ก็คือมัน fix ว่า ต้องมอนจาก Extra Deck ต้องผ่านโจมตีสามพันหรือต่ำกว่าจะอัญเชิญได้ อืม ตอนนี้คือไม่ fix แล้ว ตอนนี้ไม่ fix แล้ว อืม ก็ ไม่ต้องบอกว่าจากสื่อสารได้ จากสื่อสารได้เนาะ อันนี้บอกว่าจาก Extra Deck เลยนะ อืม อันนี้ก็ จากสื่อสารก็ทำให้ deck มัน เรียกว่าใช้มอนจาก Extra Deck ได้เยอะขึ้น จึงปกติมันจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะ ก็ ปรับให้มันเล่นได้ให้ใส่สามัญได้แบบ เล่นอัญเชิญให้ ได้ได้เองเนาะ อืม ต่อมา Schematic อันนี้ของรัฐเนาะที่ก่อนหน้านี้มัน fix ว่าต้อง สองพันหนึ่ง สองพันสี่ ก็ ปกติ เอ สองพันหนึ่งเนี่ยมัน fix เป็น Cyber Dragon อยู่แล้วนะ นี่คือ พันหนึ่ง เพิ่มมันพันหนึ่งก็เป็นตัวของ Proto Cyber เนาะ อืม ก็ปรับให้มันใช้ง่ายขึ้นประมาณนี้ อันนี้ก็ อันนี้ของอะไรนะ จำไม่ได้แล้วที่เป็นมังกร ดาเกียมั้งที่ อันนี้คือ นำ Twin Edge Phantom ขึ้นมือได้ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะ ก็หลักๆโดยรวมคือ Banlist คือยังไงนะ ปรับพวกยิง life point เยอะซะส่วนใหญ่แล้วก็ปลด พวกการ์ดเก่า ที่ limit สามสามแปดอะไรก็ไม่รู้ก็ปลดมาให้ใส่สามัญได้มากขึ้นนั่นเองเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้เลย ส่วน skill ก็ ปรับให้ได้ใช้สองอย่างในหนึ่ง turn ได้ หลักๆแค่นั้นเลยนะ อืม ไม่มีอะไร ไม่เหมือนรอบที่แล้วที่มันแบบ ยังไงนะ แบนฉ่ำ Summer Sale เลยนะ คือก่อนหน้านี้เนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวันนี้เนาะก็ กล่องใหม่มาวันที่หนึ่งมกรากล่องใหม่เป็นกล่องของมันเด็ด มันเด็กและโซดีแอคคือกล่องนางตึงมาก และผมมีสองร้อยเพชรคือไม่รู้จะเปิดยังไงแล้ว <laughs> ก็ฝากมาต่อไปคุณผู้ชมเนาะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า